ทีมชาติบราซิลงานเข้านักตบตัวเก่งบาดเจ็บขณะซ้อมต้องหามออกนอกสนามพลาดเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สอง ลุ้นมาไทยได้หรือไม่ เตรียมเข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ที่ประเทศบราซิลระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีเหตุการณ์ที่ทำเอาแฟนลูกยางเป็นห่วง เนื่องจากนักวอลเลย์บอลหญิงขวัญใจชาวไทยอย่าง อนาคริสติน่า ซูซาหัวเสาดาวรุ่งชาวบราซิล ได้รับบาดเจ็บช่วงซ้อม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลภายใต้การนำทีมของโคเซ่โรแบโต กิมาเรส หรือเซโรแบโต ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางมี สิบ คะแนนมาจากการแข่ง สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ซึ่งทางบราซิล ไม่ได้ส่งกัปตันกาบีกาเบรียล่า กิมาเรสมาลุยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรก เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็ยังมีอนาคริสติน่าหัวเสาอนาคตไกลวัย สิบเก้า ปี โดยเธอคือท็อปสกอร์ของทีมหลังจบสัปดาห์แรก อยู่อันดับที่ เจ็ด นักตบที่ทำแต้มสูงสุดของรายการ ทำไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คะแนนแบ่งเป็นตบ หกสิบแปด บล็อก เจ็ด และเสิร์ฟ สาม คะแนน แต่ล่าสุดทีมชาติบราซิลก็งานเข้าอีกเพราะอนาคริสติน่าบาดเจ็บขณะซ้อม ทำให้โค้ชต้องตัดชื่อเธอออกจาก สิบสี่ ผู้เล่นบราซิลชุดลุยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลบราซิลมีการเปิดเผยว่า อนาคริสติน่าบาดเจ็บที่หมอนรองเข่าขวา ขณะฝึกซ้อมเมื่อเช้าวันจันทร์ วันที่ สิบสอง มิถุนายน ในตอนท้ายของกิจกรรมส่วนกาบีเจ็บเข่าซ้ายเล็กน้อยจึงให้พักรักษาตัวต่อไป โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง กลุ่ม สี่ ประเทศบราซิล วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเยอรมนีเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืน วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเซอร์เบียเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโครเอเชียเที่ยงคืนโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม กลุ่ม หก กรุงเทพมหานครประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบตุรกีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบญี่ปุ่นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบบราซิลเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที